อ้น โพสต์อดีตประธานาธิบดีเยอรมนี หวังไทยได้รัฐบาลเคารพการตัดสินใจของประชาชน เมื่อวันที่ 5 สิงหาคม 2566 ที่ผ่านมา เฟซบุ๊กชื่อ วัชเรศร วิวัชรวงศ์ ของท่านชายวัชเรศร วิวัชรวงศ์ พระนามเดิมหม่อมเจ้าวัชรเรศร มหิดล หรือท่านอ้น พระราชโอรสพระองค์ที่สอง ในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว โพสต์ภาพพร้อมข้อความว่า It was my great honor to be asked to write the foreword for the English language edition of the autobiography of former President of Germany, Christian Wulff. He is my dear friend. พณท่านอดีตประธานาธิบดีสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี คริสโตเฟอร์ วูล์ฟ ผู้มีบทบาทอย่างมากในประเทศเยอรมนี ในเรื่องการให้ความช่วยเหลือผู้ลี้ภัยและผู้อพยพในประเทศเยอรมนี และยังได้ติดตามและให้ความสนใจกับการเมืองไทยอย่างใกล้ชิดมาโดยตลอด โดยท่านได้เป็นตัวแทนของประเทศเยอรมนีในการมาถวายเพลิงศพในหลวงรัชกาลที่ 9 อีกด้วย ท่านหวังว่าผลการจัดตั้งรัฐบาลของประเทศไทยจะเป็นที่พึงพอใจและเคารพการตัดสินใจของประชาชนคนไทย